บ่ นี่ดิขาออกหลอกจังนั่นน่ะ โอ้ตัวงามอยู่ ครับพี่น้อง นี่ก็ว่าสิย่างหนูครับผมย่างหนูก้อยครับมื้อนี้
ตรงนี้เขาก็ห้ามเข้า
นี่แหละครับผม ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มทุกครั้งครับหลังจากไปใส่มาครับ ดับกลิ่นครับพี่น้อง ว่าซั่นหนูมันได้กินมันสิบ่เข้าครับผม ครับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง เนื้อใส่มื้อนี้ข้าวโพดคือเก่าครับผม ใส่ไว้เลิกคักแต่ ห้อยมันกัดบ่ เหยื่อหยังบอกว่าเหยื่อหอยใส่กันที่ใส่ข้างคลอง ที่เป็นตะลุ่นน่ะ แล้วเขาจะเอาหอยมาลองมึงอยู่
แฟนเบิด โอ้ยบ่มีเขาเลย
เงียบเลยวะ
จะห้อยกัดกินตัว กินไก่
ขี้ไต่พวกเขาเลย
ขี้ไก่นี่ครับ
<laughs> ดูตรงขาวครับ อ๋อแต้มแรกมาแล้วครับผม อืมก็สิได้ นี่ดิขาวออกหลอกจังนั่นน่ะ โอ้ตัวงามอยู่ งามอยู่ใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้เหลืองครับ
โอ้ยตัวบักเอฟเลย
ตรงขาวใหญ่ครับพี่น้องโอ้ยหลังนี้ครับพี่น้องเยอะๆแยงครับผม มึงนี่ล่ะ กัดอยู่ข้างๆกับดักเลย แต่ว่าบ่กินเหยื่อครับแปลกครับ อืม นี่ครับห้อยมันแล่นขึ้นแล่นลงครับ ต่อหน้าต่อตาเลย อืม เยอะๆครับเดี๋ยวจะเอาเหยื่อหอยมาใส่ครับผมพี่น้อง แก้มือเพิ่นอยู่ดอก อืมปั๊บทำงานเช่นเดิมครับพี่น้องมีมีเลียนเลย โอ้ยหนูท้องขาวอีกแล้ว ดิ้นจนมุนหมด
ตรงนี้เขาก็ห้ามเข้าคือกัน
เก่าเก่าหลังบ่ได้พอตัว บ่ได้ตัวหนึ่ง ได้แต่ฝั่งนี้นะหนูฝั่งนี้หนูท้องขาวมันหลาย หนูพุกก็หลายกัน
ไป
ไปดิล่ะ ครับพี่น้องเช้านี้ก็ได้สามตัวครับผม ครับ หนูท้องขาวครับมีตัวงามครับพี่น้อง แค่นี้ก็ได้อ้อมได้ครัวแล้วครับผมได้ผัดเผ็ดแล้วล่ะ ครับพี่น้อง นี่ก็ว่าสิย่างหนูครับผมย่างหนูก้อยครับมื้อนี้ ว่าสิก้อยหนูแซ่บๆครับมื้อนี้ ครับกำลังทีมงานกำลังเริ่มย่างครับผม
ขี้เหลายากเนาะ
หนูพุกหนูท้องขาว ก่อนสิย่างก็เป๊กก่อน เป๊กแล้วก็นั่งเฝ้า <laughs> คักอยู่ดอก
เบิ่งหน้าคนแปลกหน้า เอาเอา
ครับพี่น้องกำลังว่าสิก้อยหนูครับผม อ่าก็มี เครื่องที่ใส่ก็นี่ครับหอมผักชี อ่าผักคะแยะครับผมหรือสะระแหน่นะครับเพิ่มรสชาติหอมเปรย์ อันนี้สิมีสองแบบครับผมก้อย ใส่บักม่วงธรรมดาครับก้อยส้มแล้วก็สิมีใส่ผักกะเดานำครับ บ้านผมก็เอิ้นก้อยขมนะครับพี่น้อง ครับ อืมแซ่บๆครับพี่น้อง นี่ละสุดยอดเลยครับก้อยแบบแล่ลงทงเลยจักหน่อย
ก็ต้อง
ครับมื้อนี้ก็มีทีมงานก็สิตึงๆแหน่จักหน่อยครับผมพี่น้อง อาจสิบ่ได้ถ่ายตอนให้กินให้เบิ่งนะครับผมเพราะว่า อยู่ในวงเหล้าเนาะครับพี่น้องเนาะก็ น่าเกลียดโพดครับผม
คืนแล้ว
โอเคครับพี่น้องจบคลิปส่ำนี้แล้วเด้อครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เมนูแซ่บๆมื้อนี้ครับผมก้อยหนูครับผมกับผักข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้อง ของแซ่บอีสานบ้านเราเนาะครับ นี่ครับผมชีวิตง่ายๆสไตล์สายลมบ้านทุ่งครับผม แซ่บๆครับ หามาได้ก็มาเฮ็ดกินเองล่ะครับผม ซื้อเขาก็บ่ถูกใจเจ้าของครับผม เฮ็ดกินเจ้าของดีกว่าแซ่บๆรสชาติที่ต้องการ